สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dr.D Healing หรือพลังงานสากลบำบัด ตามแนวทางของ Dr.D นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราขอนำเสนอคลิปที่ชื่อว่า ผู้ที่มีคลื่นความถี่สั่นสะเทือนสูงค่ะ
คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหมคะ เวลาที่เรามีปัญหาและเราไปปรึกษาเขาเนี่ย ปรากฏว่าพอเราปรึกษาเขาเสร็จอะเรารู้สึกดีขึ้น เรารู้สึกสบายใจขึ้นเหมือนกับว่าได้ยกภูเขาออกจากอก หรือว่าเพื่อนของเราคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่กลุ่มเพื่อนเนี่ยจะขาดคนคนนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ทำให้ทุกคนนั้นมีความสุข หรือว่าบางทีคุณอาจจะไปเจอใครสักคนนะคะ ที่สามารถที่จะเป็นต้นแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางตัว การพูด การแสดงออก รู้สึกว่าเขานั้นจะมีบุคลิกบางอย่าง หรือมีพลังดึงดูด และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณและหลายๆคนด้วยค่ะ และแม้แต่นะคะตัวคุณเองหรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักเนี่ย บางครั้งคุณสังเกตว่าเขามักจะได้รับโอกาสที่ดีอยู่เสมอ หรือว่ามีเรื่องบังเอิญให้พบเจออยู่บ่อยๆ เวลาที่พวกเขาคิดอะไรนะคะ สิ่งนั้นก็จะมาแบบง่ายๆ บุคคลเหล่านี้เขาไม่ได้มีเวทมนต์อะไรที่วิเศษนะคะ แต่ว่าพวกเขานั้นมีพลังงานคลื่นความถี่สั่นสะเทือนสูงอยู่ภายในตัวตนของเขาค่ะถ้าหูของมนุษย์สามารถที่จะได้ยินเสียงคลื่นความถี่สั่นสะเทือนตามธรรมชาติ มนุษย์คงเข้าใจว่าความรู้สึก นึกคิด อารมณ์ พฤติกรรมคำพูดและการกระทำ มีผลต่อคลื่นความถี่สั่นสะเทือนตามธรรมชาติ หรือจักรวาลเพียงใดค่ะ และแนวคิดทฤษฎีของกฎแห่งการสั่นสะเทือนของจักรวาล และกฎแห่งแรงดึงดูดที่ตอกย้ำว่าคลื่นความคิดของมนุษย์นั้นมีความสำคัญมากต่อบุคคลผู้นั้นนะคะ คนรอบข้างสังคมโลกและจักรวาล โดยสองทฤษฎีนี้คือหลักการทางจิตวิญญาณและเมตาฟิสิกส์ หรืออภิปรัชญาที่เชื่อว่าทุกสิ่งในจักรวาลนี้มีการสั่นสะเทือนที่เฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นวัตถุที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า หรือเป็นพลังงานที่ไม่สามารถมองเห็นได้ก็ตาม ทุกสิ่งเชื่อมโยงกันด้วยคลื่นความถี่และการสั่นสะเทือน เช่นความคิด ความรู้สึก คำพูด และการกระทำของเรา ล้วนแต่มีพลังงานและการสั่นสะเทือนเฉพาะตัว ที่ส่งผลต่อสิ่งรอบข้างและดึงดูดให้สิ่งที่มีความถี่ ที่เหมือนหรือว่าคล้ายคลึงกันนั้นให้เข้ามาในชีวิตของเราค่ะ และนั่นก็คือเหตุผลนะคะ ที่หลายๆครั้งเนี่ยเรามักจะได้ยินคำแนะนำที่บอกว่าควรรักษาความคิดและพลังงานแง่บวก เพื่อที่จะดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตของเรา กฎนี้นั้นเป็นพื้นฐานของหลายๆแนวคิดในการพัฒนาตัวเองและจิตวิญญาณนิยมและมีการใช้งานอย่างกว้างขวางในการปฏิบัตินะคะเพื่อที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตรวมถึงสามารถที่จะเอาไปต่อยอดกับทฤษฎีที่ว่าด้วยเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดได้อีกด้วยค่ะโดยบุคคลที่มีพลังงานคลื่นความถี่สูงเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับลักษณะทางอารมณ์จิตวิญญาณและสุขภาพที่สะท้อนถึงสภาวะของความสมดุลและความสุขในชีวิตโดยเรานั้นจะขอนำเสนอลักษณะที่บ่งบอกว่าบุคคลนั้นนะคะมีพลังงานคลื่นความถี่สูงและเราก็จะขออนุญาตพูดแบบโดยรวมนะคะกว้างๆโดยจะครอบคลุมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปนิสัยความคิดพฤติกรรมของบุคคลที่มีคลื่นพลังงานความถี่สั่นสะเทือนสูงค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าบุคคลแบบไหนบ้างที่เข้าข่ายลักษณะของคนที่มีพลังงานคลื่นความถี่สั่นสะเทือนสูงค่ะข้อหนึ่งนะคะเป็นบุคคลผู้ที่ดูเหมือนว่าความทุกข์นั้นจะเข้าไม่ถึงไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีความรู้สึกนึกคิดใดๆต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่มากระทบนะคะเพียงแต่ว่าระบบความคิดของเขาว่าไม่ได้มองว่าความทุกข์เนี่ยหรือว่าความโกรธความโมโหเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องที่ยุ่งยากในชีวิตเขามองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะทุกชีวิตก็มีปัญหามีอุปสรรคมองว่ามันเป็นปกติเข้ามาเราก็แก้ไขกันไปอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเรื่องใหญ่ที่สำคัญของเขาเลยคือเขาโฟกัสไปที่ความสุขค่ะเป็นความสุขจากข้างในเป็นความสุขภายในและก็เป็นความสุขของตัวเขาและคนรอบๆข้างเขาด้วยดังนั้นนะคะเขาสามารถที่จะรับมือต่อสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาได้เป็นอย่างดียังรวมไปถึงบุคคลที่สามารถที่จะให้อภัยคนอื่นได้เขาไม่ได้ยึดติดกับความเจ็บปวดหรือว่าความขัดแย้งที่ผ่านมาเพราะเขามองว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะไปแก้ไขอะไรไม่ได้เพียงแต่ว่าเขาเลือกที่จะเผชิญหน้านะคะเลือกที่จะให้อภัยเพื่อลดละนะคะสิ่งอะไรต่างๆที่มันเป็นปมอยู่ในใจของเขาค่ะข้อสองนะคะมีบุคลิกที่เป็นมิตรสามารถที่จะเข้าถึงผู้คนได้หลายระดับหรือแม้แต่คนที่เพิ่งรู้จักกันก็ตามเขามีความสามารถนะคะที่จะทำให้คุณนั้นเปิดใจกล้าพูดกล้าคุยกับเขานะคะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายไม่เกร็งเวลาที่จะพูดคุยหรือว่าสนิทสนมกับเขานะคะมีบุคลิกบางอย่างนะคะที่จะดึงดูดผู้คนให้เข้าไปหาเขาข้อที่สามนะคะเป็นคนที่อารมณ์ดีอยู่ตลอดหมายความว่าไม่ใช่เป็นคนที่พื้นเสียง่ายอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าบางคนน่ะถ้าเป็นคนชอบยิ้มก็จะยิ้มเก่งไม่ได้หน้าบึ้งหน้างอแต่ว่าถ้าบางคนเขาเป็นคนที่ไม่ชอบยิ้มแต่ว่าข้างในเขาดีใช่ไหมคะเราจะรับรู้ถึงพลังงานเย็นภายในเขาได้เวลาที่เราอยู่ใกล้ เราจะไม่รู้สึกรำคาญหรือว่าอึดอัดหรือว่าหวาดกลัวค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ มักจะคิดแล้วก็ชอบทำอะไรให้กับผู้อื่นเสมอค่ะ อะไรก็ตามที่ทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามตามกำลังของเขาค่ะ เขายินดีและเต็มใจมากค่ะ ที่จะได้ช่วยเหลือผู้อื่นค่ะข้อห้ามักจะเป็นคนที่คิดในแง่บวก หรือว่าเป็นบุคคลที่มีพลังงานบวกค่อนข้างเยอะนะคะ เช่นอาจจะไม่ค่อยพาดพิง หรือว่าไปตำหนิคนอื่น หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มองข้ามความผิดเล็กๆน้อยๆของผู้อื่น และสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะคะ เป็นไปได้ด้วยดีด้วยข้อที่หก เป็นคนกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ อาจจะหมายถึงคนที่เปิดใจกับสิ่งต่างๆรอบตัวไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง ปิดกั้นผู้อื่น โดยเฉพาะเขาจะไม่ปิดกั้นโอกาสที่จะมาหาเขาอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นคนที่กล้าที่จะปฏิวัติตัวเองนะคะ ลุกขึ้นมาทำอะไรสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะเรียนรู้ กล้าที่จะลองผิดลองถูกข้อเจ็ดค่ะ เป็นบุคคลที่มีความคิดสร้างสรรค์ มักจะชอบทำอะไรสิ่งใหม่ๆเสมอ โดยเฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคมต่อส่วนรวมนะคะ และยังรวมไปถึงผู้ที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อแปดนะคะ เป็นคนที่โกรธคนยากค่ะ พิจารณาอะไรก็เป็นไปด้วยเรื่องของเหตุผลมากกว่าที่จะตัดสินผู้อื่นจากอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง และยังรวมไปถึงเวลาที่พวกเขามีปัญหาอะไรนะคะ เอ่อ เขาจะรีบเคลียร์ภายในของตัวเองก่อนนะคะ มากกว่าที่จะไปพุ่งเป้าหรือไปโฟกัสที่ความผิดของคนอื่น เพราะว่าพวกเขานั้นมีความเข้าใจในความเป็นไปของชีวิต และสามารถที่จะยอมรับความจริงได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นข้อที่ดีหรือข้อที่ไม่ดี ทั้งของตัวเองและก็ของผู้อื่นด้วยค่ะ ข้อเก้า เป็นคนที่มีสติหรือสมาธิในการทำงาน หรือทำสิ่งต่างๆได้ค่อนข้างดี รวมถึงเป็นคนที่คิดอะไรไวนะคะ แก้ไขสถานการณ์เก่ง มองปัญหาอะไรต่างๆได้ทะลุได้เฉียบคมค่ะ ข้อที่สิบนะคะ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล สามารถมองอะไรได้หลากหลายมิติ ทั้งนี้เนื่องจากว่านิสัยที่เขาคิดบวกนะคะ การที่เขาคิดบวกมีพลังบวกเยอะเนี่ย ก็เท่ากับว่าเขาได้เปิดโอกาสให้กับสิ่งต่างๆนะคะ แล้วทำให้เขานั้นมีประสบการณ์ มีแง่มุมชีวิตที่มากกว่าคนอื่น หรือว่ามีแง่มุมชีวิตที่มากกว่าคนที่ปิดกั้นตัวเอง หรือคนที่อยู่ในกรอบค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ มีความมั่นใจในตัวเอง รวมถึงศักยภาพ และทักษะของตัวตน และความที่เขานั้นเป็นคนคิดบวก ทำให้เขารู้สึกว่าเรื่องใดๆก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวสำหรับเขาค่ะ ข้อที่สิบสองนะคะ พวกเขานั้นจะมีบุคลิกของการเป็นผู้นำ เวลาที่จะทำงานอะไรเนี่ย ก็มักจะถูกได้รับเลือกหรือว่าได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีม หัวหน้างาน และยังมีความสามารถในการควบคุมการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี คือทำงานเป็นทีมได้เข้ากับผู้อื่นได้ โดยเฉพาะมีความสามารถในการที่จะวางแผนงานนะคะ ไม่ซับซ้อนด้วยแล้วสามารถที่จะดึงเอาบุคลิกภาพของผู้ร่วมงานนั้นออกมา เพื่อที่จะทำให้นะคะ พวกเขานั้นได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้ข้อที่ สิบสาม ค่ะ ผู้ที่มีคลื่นความถี่สั่นสะเทือนสูงนั้นเขาจะชอบเสียงเพลง เป็นคนที่มีริทึมอยู่ในหัวใจบางครั้งนะคะ ก็อาจจะหมายถึงคนที่ชอบทำเพลงร้องเพลงอยู่ตลอดเวลา ในหลายๆสถานการณ์นะคะ หรือแม้แต่บางครั้งเนี่ยพวกเขาก็จะแต่งเพลงขึ้นมาเองด้วย เวลาที่มีอารมณ์ดีใจ อารมณ์แบบอยู่คนเดียวสบายๆเนี่ย เรามักจะได้ยินเสียงเพลงจากพวกเขา บางครั้งนะคะ ก็จะหมายถึงคนที่อาจจะชอบขยับท่าทางเต้นไปตามจังหวะของเพลง และในข้อนี้นะคะ ก็รวมไปถึงคนที่ชอบทำงานศิลปะในด้านต่างๆด้วยค่ะข้อที่ สิบสี่ บุคคลที่มีคลื่นความถี่สั่นสะเทือนสูงนั้น มีเสน่ห์ดึงดูดสำหรับสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยง สัตว์เล็กๆทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ได้หวาดกลัวเขาเลย เพราะว่าสัญชาตญาณของสัตว์โลกนั้น สามารถที่จะรับรู้คลื่นความถี่นั้นได้ดีกว่ามนุษย์หลายเท่าพวกสัตว์ต่างๆนะคะ เขาจะสามารถเรียนรู้ได้ว่า อ่า บุคคลคนนี้มีคลื่นที่ดี เป็นคลื่นที่เป็นมิตร ไม่ใช่ที่จะมาทำร้ายพวกเขา ดังนั้นจะเห็นได้ว่าสัตว์ต่างๆนะคะ จะชอบเข้าหาพวกเขาค่ะ ข้อที่ สิบห้า ค่ะ ชอบธรรมชาติ ชอบทำกิจกรรมต่างๆ อะไรก็ตามที่เป็นนอกสถานที่ โดยเฉพาะแนวธรรมชาตินี่จะชอบมาก อาจจะเป็นเรื่องของการถ่ายรูป การตั้งแคมป์ การเที่ยวป่า และยังรวมไปถึงผู้ที่สามารถปลูกต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆ ได้งอกงามดี เพราะว่าพลังงานหรือว่าคลื่นความถี่ในตัวของเขานะคะ เป็นคลื่นที่ดี เป็นคลื่นระดับสูงเนี่ยแหละ ทำให้เป็นมิตรต่อต้นไม้และสรรพสิ่ง ดังนั้นต้นไม้เนี่ยนะคะ ก็จะสามารถเจริญงอกงามได้ดีค่ะ และข้อนี้ก็ยังรวมไปถึงบางคนนะคะ เวลาที่มีความสุขเนี่ย พวกเขามักจะแบ่งปันความสุขให้กับสรรพสิ่ง ไม่ใช่แต่เฉพาะบุคคลนะคะ หมายความว่าเขามองว่าธรรมชาติเนี่ยคือส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณภายในคือเพื่อนของเขานะคะ บางคนเนี่ยเวลามีความสุขอารมณ์ดีเนี่ยจะกอดต้นไม้จะแบ่งปันจะพูดคุย มันเป็นความรู้สึกแบบจากข้างในที่มีความรู้สึกว่าพวกเขานั้นกลมกลืนกับทุกสรรพสิ่งนะคะ ข้อที่ สิบหก ค่ะ เป็นคนที่เห็นคุณค่าและให้ความสำคัญกับเรื่องของการสำนึกรู้คุณ หรือว่าความกตัญญูเนี่ยแหละค่ะ เขาให้ความสำคัญมากและความรู้สึกนี้นะคะ ได้อย่างรากลงไปในระดับลึกถึงจิตวิญญาณของพวกเขา ไม่ใช่แค่แบบฉาบฉวย เป็นความรู้สึกพูดไปอย่างนั้น หรือว่าต้องการหวังผลนะคะ ข้อที่ สิบเจ็ด ค่ะ เป็นคนที่มีอีโก้ หรือว่ามีอัตตาในตัวเองนั้นต่ำ เพราะว่าสามารถที่จะยอมรับความผิดของตัวเองได้กล้าที่จะยอมรับกล้าที่จะขอโทษ และก็ยังรวมไปถึงนะคะ สามารถพูดคำว่าขอบคุณได้ และยังรวมไปถึงคนที่ไม่ได้คิดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น เพราะว่าเขาจะพอใจในจุดที่เขามี จุดที่เขาเป็นและเป็นความสุขในแบบฉบับของตัวเองแบบง่ายๆนี่แหละ จาก สิบเจ็ด ลักษณะของบุคคลที่มีคลื่นความถี่สั่นสะเทือนสูงเนี่ย จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องครบทุกข้อก็ได้นะคะ ถ้ามีมากข้อเนี่ยก็ยิ่งดีกับตัวเองนะคะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องไปกังวลมากนะคะ เราสามารถที่จะพัฒนาเพิ่มขึ้นได้ เราสามารถที่จะยกระดับตัวเองได้นะคะ ส่วนอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของผู้ที่มีคลื่นความถี่สั่นสะเทือนสูงนั้นก็คือ ถ้าบุคคลใดนะคะมีคลื่นความถี่สั่นสะเทือนสูงๆเนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่สามารถกระตุ้นพลังงานของผู้คนที่อยู่รอบข้างได้ บางทีนะคะเขาพูดอะไรกับเรานิดๆหน่อยๆเนี่ยขณะที่เรานั้นรู้สึกกำลังดิ่งกำลังแย่หรือกำลังจะหมดแรงบันดาลใจเนี่ยเราสามารถที่จะได้รับไอเดียดีๆหรือข้อคิดดีๆจากเขาเหล่านี้นะคะ โดยเฉพาะคนที่มีคลื่นสั่นสะเทือนสูงเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะไม่รู้ตัวเองหรอกค่ะว่าเขาได้ให้แรงบันดาลใจกับใครไป เพราะว่าพวกเขานั้นทำทุกอย่างนะคะ ตามธรรมชาติตามจิตใจภายในของตัวเอง และยังรวมไปถึงผู้ที่มีความสามารถในการที่จะสัมผัสถึงคลื่นพลังงานของบุคคลอื่นได้ด้วยนะคะนอกจากนี้พวกเขายังเป็นที่รักของเพื่อนๆของคนในครอบครัว เพราะว่าคลื่นความถี่สั่นสะเทือนสูงเนี่ยทำให้สิ่งต่างๆรอบข้างนะคะ เปลี่ยนไปเป็นบรรยากาศที่ดีขึ้น ดังนั้นไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดให้คนเนี่ยเข้ามาพูดคุยเข้ามาลายล้อม หรือว่าเหมือนกับว่าพวกเขานั้นมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ในตัวเองตลอดเวลา และพวกเขายังสนใจที่จะพัฒนาตัวตน พัฒนาจิตวิญญาณภายใน และพัฒนาด้านสุขภาพภายในกายของตัวเองด้วยนะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองสนใจให้ความสำคัญ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารที่เหมาะกับตัวเองที่เป็นแนวธรรมชาติ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะชอบในเรื่องของการผ่อนคลายจิตใจ การไปสปา การบำบัด คือทำอะไรก็ได้นะคะ เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขจากภายใน และเป็นสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์ ด้วยเหตุนี้นะคะทำให้เข้ากับทฤษฎีที่บอกว่าทำไมคนที่มีคลื่นพลังงานความถี่สั่นสะเทือนสูงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่สุขภาพดีนะคะ เพราะว่าการที่เขามีความสุขเป็นความสุขจากภายใน ความสุขเหล่านี้นะคะ มันออกมาจากทุกเซลล์ทุกอนูของเขาเลยนะคะ ความสุขเหล่านี้ค่ะทำให้เป็นองค์ประกอบนะคะ ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนบรรยากาศอะไรรอบข้างได้ และจากอัตลักษณ์และลักษณะของบุคคลที่มีความถี่สั่นสะเทือนสูงนี้จะทำให้พวกเขานั้นเป็นคนที่ประสบความสำเร็จตามหลักของทฤษฎีกฎแห่งแรงดึงดูดด้วย ดังนั้นคนกลุ่มนี้นะคะ เขาจะเป็นกลุ่มที่คิดบวกคิดดี สิ่งที่เขาได้เนี่ยมักจะได้มาง่ายๆ มักจะได้มาแบบบังเอิญคิดไม่ถึง หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีตัวเลขซ้ำอยู่บ่อยๆ ตัวเลขบังเอิญอยู่บ่อยๆ หรือว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดถึงมาก่อน ส่วนอีกนัยยะหนึ่งนะคะ ก็หมายถึงว่า คนที่มีคลื่นความถี่สั่นสะเทือนสูงเนี่ยสามารถที่จะปรับระดับคลื่นของตัวเองนะคะให้เข้ากันหรือว่าเป็นแบบเดียวกันกับคลื่นความถี่ของโลกและจักรวาล ดังนั้นการที่พวกเขานั้นประสบความสำเร็จแบบง่ายๆคิดอะไรก็ได้มาจึงไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าตามหลักทฤษฎีนี้ก็คือสิ่งเดียวกันนะคะมักจะดึงดูดหากันเสมอค่ะถ้าจะให้พิจารณาในแง่ของผลกระทบที่มีต่อโลกและจักรวาลเชื่อหรือไม่คะว่าการที่มีคลื่นสั่นสะเทือนสูงเนี่ยมีผลกระทบนะคะต่อโลกและจักรวาลด้วยอาจจะว่ามันเป็นไปได้ยังไงเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงแต่จริงๆแล้วทุกสรรพสิ่งนะคะถ้าตามกฎของจักรวาลเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งเดียวกันคือมีความเป็นเอกภาพและกระทบถึงกันอย่างเหลือเชื่อดังนั้นผู้ที่มีคลื่นความถี่สั่นสะเทือนสูงเนี่ยนะคะสิ่งที่ชัดเจนเลยแล้วก็ส่วนใหญ่มักจะมีแบบเดียวกันนั่นก็คือความสุขค่ะเป็นความสุขที่ออกมาจากเบื้องลึกภายในจิตวิญญาณของพวกเขาทำให้ความรู้สึกนึกคิด พฤติกรรมของพวกเขานะคะออกมามีผลกระทบต่อสิ่งรอบข้างหรือว่าผู้คนรอบข้างเปลี่ยนไปในเชิงบวกและคลื่นพลังงานของเขานะคะเป็นปัจจัยด้วยนะคะที่จะเปลี่ยนคลื่นพลังงานที่ล้อมรอบตัวเขาเช่นบางคนนะคะลองนึกถึงเพื่อนของเรานะคะ สมมุติว่าเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยเขาเหมือนมีแม่เหล็กอะทำให้คนเข้ามารายล้อมหรือบุคลิกบางอย่างของเขานะคะไม่ใช่เป็นที่รูปร่างหน้าตานะคะรูปร่างหน้าตาไม่เกี่ยวแต่มาจากเนื้อในของเขาบางคนนี้นะคะอาจจะทำให้เราขำหรืออาจจะทำให้เราอารมณ์ดีเรานี่ขาดคนคนนี้ไม่ได้เลยหรือว่าในบางสถานการณ์นะคะที่ตึงเครียดบรรยากาศเริ่มอึมครึมเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครสักคนนะคะคือกลุ่มคนที่มีคลื่นความถี่สั่นสะเทือนสูงเนี่ยแหละเขาพูดหรือว่าให้คำแนะนำดีๆหรือแค่มาปรากฏตัวเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนบรรยากาศเหล่านั้นให้เป็นไปในทิศทางที่ดีได้และลองเปรียบเทียบกับบางสถานการณ์นะคะที่เวลาเราเดินเข้าไปในบางสถานที่อ่ะแม้ว่าไม่มีใครพูดอะไรหรอกแต่ความรู้สึกข้างในเรารับรู้ได้นะคะเรารู้สึกแบบปั่นป่วนรู้สึกถึงความไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยหรือว่าความรู้สึกของเราอะค่ะบอกกับตัวเองว่าเราไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่านะคะตัวของเรานั้นได้ตกอยู่ในวงล้อมของผู้ที่มีคลื่นความถี่สั่นสะเทือนต่ำค่ะทีนี้ลองสังเกตนะคะว่าใครใกล้ตัวคุณเนี่ยมีผู้ที่มีคลื่นความถี่สั่นสะเทือนสูงกันคุณอาจจะพบว่ามีอยู่มากมายรายล้อมตัวคุณที่สำคัญนะคะคุณเองเป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะเราไม่ได้พูดเกินจริงนะคะเพราะการที่คุณฟังคลิปนี้นั่นหมายถึงจิตใจภายในของคุณที่ต้องการจะพัฒนาตัวเอง หรือจิตใจภายในของคุณเนี่ยเป็นคนที่เปิดกว้างทางความรู้ในรูปแบบต่างๆ เพราะคุณพร้อมที่จะนำความรู้ใหม่ๆที่ได้เนี่ยไปใช้นะคะกับสถานการณ์จริงที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณอยากที่จะเรียนรู้และเข้าใจผู้คนมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าคุณเองล่ะค่ะ ก็เป็นคนที่มีคลื่นความถี่สั่นสะเทือนสูงอยู่เช่นกัน และถ้าหากว่าท่านชอบคลิปนี้ของเรานะคะ ท่านสามารถที่จะกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องเล็กๆของเรานะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ด้วยความรักและความปรารถนาดีจาก Dr.D Healing พลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D ค่ะ